ในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำผลตื่นทั้งหมดใน map Blox Fruits ก่อนที่มันจะอัปเดตครั้งใหญ่ในวันอาทิตย์นี้นะครับและผมเนี่ยก็หวังว่ามันจะไม่บิดอัปเดตนะฮะโอเคถ้าใครพร้อมแล้วฝากกดไลค์คลิปนี้ครบห้าร้อยไลค์แล้วเราเนี่ยไปดูกันเลยครับผม Dzeed Shop มีเทพตันโมจิตื่นเก้าบาทมาสุ่มก็ได้แล้วและยังมีไก่โหดๆอีกเพียบเช่นโมจิตื่นผลจิ้งจอกเจ็ดหมัดเผาวิซีก็มีครบมีบริการรับฟาร์มทุกอย่างในเกมกดเกมพาสราคาถูกและเติม Robux แท้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโค้ดแจกอีกด้วยใครสนใจสามารถใช้บริการได้ที่ Dzeed Shop เลยครับเอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรากลับมากับ map Blox Fruits นะครับไม่ได้กลับมาเล่นประมาณเดือนถึงสองเดือนได้เลยนะฮะแต่ว่าในวันนี้ครับต้องกลับมาจริงๆนะฮะเนื่องจากว่า Blox Fruits ได้ประกาศอัปเดตแล้วนะครับผมว่าจะอัปเดตภายในวันอาทิตย์ที่สิบห้านี้นะฮะส่วนเวลาที่มันจะอัปเดตนะครับก็คือเวลาเก้านาฬิกาถึงเวลาสิบสองนาฬิกานะครับก็คือเก้าโมงเช้าถึงตอนเที่ยงนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่บิดเนี่ยเราก็จะได้เล่นอัปเดตภายในวันอาทิตย์เลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากซึ่งในคลิปนี้ครับผมก็เลยจะมาทำผลตื่นทั้งหมดในเกมนะครับก่อนที่มันจะอัปเดตนะซึ่งก็จะมีอยู่ประมาณห้าผลนะครับที่ยังไม่ได้ทำตื่นนะฮะผลแรกเลยนะฮะก็น่าจะเป็นผล spider ครับผลที่ผมเนี่ยไม่คิดว่าจะทำตื่นนะฮะแต่ว่าในวันนี้ต้องทำจริงๆเนื่องจากว่าไม่ทำไม่ได้ฮะไม่มีอะไรทำแล้วก็ผล quake ครับผลสั่นแล้วก็ผลแมกมาผล dark นะฮะขนาดผล dark ผมยังไม่ทำอ่ะคิดดูดิแล้วก็ผลน้ำแข็งนะครับผมประมาณห้าผลนะประมาณ สี่ห้า ผลโอเคเอาเป็นว่าเราเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะฝากกดไลค์ด้วยคลิปนี้ขอสักห้าร้อยไลค์เหมือนเดิมเลยนะครับผลแรกที่ผมเนี่ยจะทำตื่นนะครับก็คือผลน้ำแข็งนะฮะมันจะมีทั้งหมดห้า skill นะเดี๋ยวจะมี skill F ด้วยนะครับเป็น skill พิเศษก็คือเอาไว้สไลด์นั่นเองนะฮะน่าจะง่ายสุดแล้วนะครับอันนี้ซื้อได้ปะเนี่ยโอ้โหใช้หนึ่งแสนเลยเหรอโคตรเยอะโอเคมาตาแรกหวังว่าในคลิปนี้จะครบนะครับมากันสามคนนะฮะถ้ามาคนเดียวน่าจะไม่ไหวนะครับเดี๋ยวมันจะนานเกินไปกลัวว่าจะได้ fragment ไม่ครบด้วยแหละเดี๋ยวใช้ผลพาก่อนดีกว่านะครับพอดันใกล้จบค่อยเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งนะครับมา นานๆทีได้มาลงดันนะครับปกตินี่คือทำแต่อย่างอื่นนะครับผมดันไม่ค่อยมาลงเลย โอ้ยทำไมเก่งจังวะไม่ได้เล่นนานครับผมอาจจะเล่นงงๆหน่อยนะครับแบบไปเล่นแบบอื่นเยอะไง ไปเล่น King Legacy อะไรอย่างงี้นะครับพอกลับมามันก็แบบงงๆปุ่มหน่อยนะครับเอาไว้โซลุปุ่มอะไรวะ F เหรอเดี๋ยวนะปุ่ม R ใช่ไหม อ๋อปุ่ม R ครับโซลุแล้วก็เปิดฮาคิสังเกตตัว E ใช่ไหม เออแต่ว่าอยู่ในดันเปิดไม่ได้โอเคไม่ได้เล่นนานลืมหมดเลยตัวนี้ก็ง่ายๆครับผมถ้าเป็นผลผ้ามันง่ายอยู่แล้วนะครับง่ายมากมากันสามคนด้วยสบายเลยอะ โอเค wave สอง wave สามแล้วนะครับอันนี้ สำหรับคนดูคนไหนนะครับที่ทำจนครบหมดทุกผลแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับส่วนใครที่ยังทำไม่ครบเลยสักผลนะฮะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เหมือนกันนะเหมือนผมนะครับเล่นมาก็หลายปีแล้วนะครับจนตอนนี้ก็มีครบแค่ไม่กี่ผลเองยังขาดอีกห้าผลเลยนะครับค่อนข้างเยอะ ผมจะทำเฉพาะผลที่มันโหดๆไง ผลที่มันแบบไม่ค่อยเก่งนะผมจะไม่ได้ทำนะครับส่วนใหญ่ อันนี้น่าจะตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับผมต่อไป wave ที่สามนะครับ wave ที่สาม wave ที่สี่ปะน่าจะสี่แล้วนะครับเรานับเกาะแรกเป็น wave ที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สามอันนี้ก็เป็นสี่เสียดายนะครับใช้ bug ผ้าแบบเมื่อก่อนไม่ได้อยากใช้แบบเมื่อก่อนมากเลยที่มันสามารถกระโดดเร็วๆอ่ะผมชอบมากเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะผมลองดูนะครับว่าตอนนี้ทำ bug แบบหมัดใหญ่ได้ปะ เฮ้ยทำได้มันไกลอยู่แล้วปะ ไม่แน่ใจนะครับโอ้ยแต่มันทำไมเกม lag จังเลย wave สุดท้ายครับอันนี้เป็นบอสดูแป๊บนึงดู stat ไงวะลืมละนี่ไงฮะผมอัพสายผลอยู่นะครับเพราะงั้นผลพ้าของผมมันค่อนข้างที่จะแรงเลยไหนลองหน่อยดิ โอ้ยโคตรแรง เมื่อไรผลพระจะโดน rework วะเนี่ย มาถึงผลพระตื่นนะฮะจริงๆตอนนี้มันก็สวยแหละแต่ว่าอยากให้มันแบบ rework สวยกว่านี้ไงเฮ้ยตรงนี้มีหนึ่งตัวนะครับไปเก็บงานก่อน แป๊บเดียว จับทุบ ตายไหมไม่ตายด้วยโอ้โหกระเด็นโคตรไกล ไปแป๊บนึงแป๊บนึงผมต้องใช้ผลน้ำแข็งก่อนนะครับลืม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 ฮะเกือบพลาด เกือบฟรีเกือบลงฟรีโอเคครับผม skill แรกครับใช้ห้าร้อย ต้องลงอีกโอ้โหอีกสี่ตาฮะไปเดี๋ยวเราเนี่ยลุยกันต่อเลยครับมาครับผมเดินทางถึง wave สุดท้ายของ skill ที่สองนะฮะ เกือบตายแล้วนิดเดียว ตอนนี้ผมได้ skill Z มานะครับจะเป็นพายุหิมะนะครับพายุน้ำแข็งนั่นแหละประมาณนี้ น่าจะเห็นกันหมดแล้วนะครับมันอัปเดตมานานละ หมดยังวะอ่าเรียบร้อยจบภายในเจ็ดนาทีเหลือเจ็ดนาทีนะครับ ทำไมแขนผมเป็นอย่างนั้นน่ะเอาแขนหลุดเรียบร้อย ผลบักกี้ วี สอง โอเคครับผมได้ skill F มานะครับรอบนี้เป็น skill ที่เอาไว้สไลด์นะครับแต่ทำไมไม่เห็นจะสไลด์เลยวะทำไมมันใช้ไม่ได้วะ <laughs> มันมี skill F เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเป็น skill ที่ห้านะฮะตอนนี้ก็ขาดอีกเอ่อสาม skill นี่สไลด์ได้แล้วไปเดี๋ยวเราเนี่ยลงกันต่อเลยครับเดี๋ยวไปเจอกัน wave สุดท้ายเหมือนเดิม wave สุดท้ายครับผมของ skill ที่เอ่อที่สามนะครับลืมลืมลืม <laughs> ลงแป๊บเดียวลืมนะครับเวลาก็เท่าเดิมครับผมเจ็ดนาทีเหมือนเดิม มา เรียบร้อย ได้รอบละ หนึ่งพัน เองนะครับได้น้อยมากแต่เสียทีนี่เสียโคตรเยอะรอบนี้ สามพัน ครับเป็น skill X โอเคหนึ่ง สอง สามใครอีกสอง skill เป็น skill C กับ skill V นะครับไปกันต่อเลยดีกว่ามาครับผม skill ที่สี่นะครับน่าจะใช่น่าจะใช่ skill ที่สี่นะครับผม นี่ไง อุ้ยอันนี้ใช่ป่ะที่ผมอัพมาหนามดูแหลมขึ้นนะครับแต่ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่เรียบร้อย skill ที่สี่เป็น skill C นะครับน่าจะเปลี่ยนเป็นมังกรมารอบนี้แบบจะยิงมังกรออกไปอ่ะอ่ะลองดูฮะ skill นี่ไงยิงมังกรออกไปนะครับผมเป็น For Sense Dragon นะครับเดี๋ยวไปเจอกัน wave สุดท้ายเหมือนเดิมครับของ skill V โอเคครับผมมาถึง wave สุดท้ายแล้วครับ แล้วก็เป็นด่านสุดท้ายของผลนี้นะฮะเรียบร้อย กว่าจะเสร็จแต่ละผลนะครับมีตั้งห้า skill อ่ะค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีผลไหนที่มันแบบหก skill วะลืมนะน่าจะไม่มีมั้ง skill ที่ห้าก็เป็นแบบนี้ครับผม นี่แช่แข็งแบบนี้เลยก็แค่นี้แหละนะครับผลนี้ต่อไปครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปทำไปในเรื่องของผล dark เลยนะครับผมจะไล่ไปทีละผลนะครับซึ่งก็ตอนนี้มาผล dark ต่อไปก็จะเป็นผลนี้ครับแมกมาไม่รู้ว่าทำหรือยังนะเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ผล Quake ครับสุดท้ายก็คือผล spider ไปเดี๋ยวเราเนี่ยกินผล dark ไม่ดิค่อยไปกินตอนที่ถึงดันสุดท้ายถึง wave สุดท้ายดีกว่านะครับซึ่งผมไม่มีถาวรนะไม่ได้เติมไว้นะครับไม่คิดว่าจะได้เล่นไงมาเดี๋ยวเราเนี่ยไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมสำหรับดันผล dark นะฮะมีคนเปิดเผ่าวะผมแกล้งพวกมันให้เผ่าหมดก่อนดีกว่าวะเฮ้ยโอเคป่ะเดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มเลยดีกว่านะครับดันผล dark ไป หวังว่าจะง่ายนะถ้าเกมมัน lag จังวะ เนี่ยเกมมันดู lag มากเลยอะ เหมือน เอฟ พี เอส ตกนะครับเป็นเพราะไอ้นี่แน่เลยดูทรงละอุ้ยผลเกิดโอ้เป็นหมื่นเมตรเลยตอนนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับมันอยู่แบบข้างนอกไงมันก็เลยแบบเป็นหมื่นเมตรเลย ขอไปแบบไวๆนะแต่ช่วงแรกๆที่ผมลงดันนะครับตอนที่ผมเข้าโลกสองได้ใหม่ๆอ่ะผมจะลงแค่ดันนี้เลยนะครับเนื่องจากมันง่ายมากไม่รู้ทำไมตอนนั้นถึงคิดว่าดันนี้มันง่าย ไหน เหลือกี่ตัวเรียบร้อย ไปครับ wave ที่สองรีบเลยแล้วกันนะครับไปแบบรวดเร็ว ปกติเราทำเวลาได้ประมาณเจ็ดนาทีสี่สิบสามนะครับประมาณสี่สิบวิเจ็ดนาทีสี่สิบวิไม่รู้ว่าดันนี้จะได้กี่นาที ไป wave ที่สามครับ สองตัวสุดท้ายตรงนี้ ต่อไปครับผม wave ที่สี่ เรียบร้อยยังยังฮะขาดตัวเดียว อ่าเรียบร้อยต่อไปครับผม wave สุดท้ายฮะบอสมาแล้วอุ้ยแป๊บนึงลืมเปลี่ยนผลขอกินผลก่อนนะอย่าเพิ่งรีบโอเคเรียบร้อย กินยังวะ กิน กินแล้วแล้วผมอัพสายผลด้วยไง เรียบร้อยยัง อ๋อข้างบนตัวหนึ่ง เรียบร้อย ห้าร้อยนะครับ อันนี้เป็นการปาดาบออกไปปะ แบบนี้ <laughs> มือโคตรยาวเลยเว้ย ถ้าโดนศัตรูมันจะ warp ตามนะครับแล้วก็ทำ damage ด้วยไปเดี๋ยวเราได้ไปเจอกัน wave สุดท้ายนะครับเหมือนเดิมเลยอ่ะครับผมมาถึง skill ที่สองนะครับเหลือแค่ไม่กี่ตัวละข้างบนมีปะโอ้โหแล้วมีข้างบนอ่ะดูดิขึ้นไปทำไมวะนะแล้วแขนผมโคตรยาวอ่ะตอนเนี้ยแขนยืดแต่มันเท่นะดูดิตอนที่ถือดาบอ่ะ แล้วแม่งฟันโคตรเท่เรียบร้อยอันนี้ไปสองแล้วนะครับอีกสาม ได้นะครับเป็น skill F อันนี้เอาไว้ พุ่งนะครับเอาไว้เคลื่อนที่เนี่ยผมใช้ไม่ได้เว้ยต้องรีตัวทุกรอบเลยเนี่ยพุ่งได้ โอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกัน wave สุดท้ายเหมือนเดิมโอเคครับมาเมื่อกี้อ่านไม่ทันนะครับแต่ช่างมันละกันมาถึงตรงนี้แล้วนะครับอันนี้เป็น skill ที่สามนะครับผม กดซื้อเลยโอ้โห สามพันเลยเหรอโคตรแพง อ่ะ นี่เป็นแบบนี้เลย ต่อไปครับขาดอีกแค่สอง skill ครับเป็น skill C กับ skill V นะฮะมาครับผม wave สุดท้าย ของรอบนี้นะครับของ skill ที่สี่เรียบร้อย นี่ฮะ skill นี้ใช้โอ้โห สี่พัน เลยโคตรเยอะ skill ก็เป็นประมาณนี้ครับ ไปเดี๋ยวเนี่ยไปต่อกันนะครับผมเป็น skill V skill สุดท้าย มาครับผม นัดสุดท้ายละของผลนี้นะครับเหลือตัวหนึ่ง โอเค เสร็จแล้วครับผมสลับผล dark นะฮะ ได้ละสองผล ในที่สุดก็จะตามคนอื่นทันสักทีนะครับเล่นมาตั้งหลายปีกว่าจะมีนะผล dark ตื่น โอเคครับ skill V ก็จะเป็นแบบนี้ บอลกลมๆโยนไปก็นี่เลยครับเห็นจนชินกันแล้วแหละผลต่อไปน่าจะเป็นผลแมกมานะครับแต่ผมต้องกินดูก่อนนะครับว่ามันตื่นหรือยังถ้าถ้าตื่นแล้วก็น่าจะเหลืออีกแค่สองผลนะ กินเข้าไปละโอเคครับครบแล้วฮะห้า skill ต่อไปผลสั่นนะครับทำหรือยังวะดูแป๊บหนึ่งถาวรก็ไม่มีนะครับถ้าไม่กินดูก็ไม่รู้เลย ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นสัก skill เลยโอเคไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปลงดันผลสั่นดีกว่าไม่รู้ว่าจะจบกี่นาทีนะฮะโอ้ดันผลสั่นโคตรเท่อะ มันดูสดใสมากเลยนะ เมื่อกี้ไปอยู่ดันมืดนะครับหมองหม่นมาตั้งนานแล้วมันอยู่อะไรข้างในนั้นวะมันคืออะไรอ่ะมันคือถ้ำเหรอมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าน่าจะไม่มี เรียบร้อยครับผม wave แรก ไปกัน wave สองผลสุดท้ายนะครับก็คือผลเอ่อผลได้นะครับ ผลได้นี่ยากมากเลยนะถ้าเกิดว่ามอนเกิดมาทีเดียวมาครบทุกตัวเลยอ่ะน่าจะง่ายกว่านี้ผมจะได้รวมมันตรงกลางนะครับแล้วก็ตีมันทีเดียวจบๆไปแบบ King Legacy อ่ะโอ้ยมีเรือพังด้วย wave ที่สี่แล้วนะครับตอนนี้ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยผลสันลงน้ำเลยน้อง เอ้ยผู้ใช้ผลปีศาจลงน้ำได้ไงอ่ะอย่าทำแบบนั้น ยิงจากระยะไกลอืมโอ้ยยิงไม่โดน เรียบร้อยครับผม wave สุดท้ายมา ลุยกันต่อ บอสมันน่าใช้ผลสั่นตื่นนะครับ ใช่ปะ ไหนดูเลยดิ เฮ้ยจริงด้วย ชิบหายละงี้ก็หลบไม่ได้ดิแต่น่าจะไม่แรงนะโอ้ไม่แรงก็แย่ละ โอเคผมเนี่ยเปลี่ยนกลับไปใช้ผลสั่นนะครับระเบิดเข้าไปในปากเลยครับตอนนี้ เฮ้ย skill แม่งงองแงงมากเอาบอสตายแล้วเหลือแค่ไม้กลางๆตัวนี้ อืม อืม เอ้า เรียบร้อยเดี๋ยวเวลาซื้อแล้วครับห้าร้อยครับเอ้ยเอ้ยหนึ่งพันเลยเหรอเยอะกว่าเพื่อนเลยนะเนี่ย ออกเป็นการดึงมาประมาณนี้ลงต่อเลยครับไปเจอกัน wave สุดท้าย skill ที่สองนะครับใกล้ได้ละ น่าจะเป็น skill F เหมือนเดิมนะครับมีหรือเปล่าว่ามี skill F บอกว่าผมลืมแล้วนะฮะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า อ่าเป็น skill X เลยอ๋อโอเคครับไม่มี F นะครับผลนี้ไม่มี F นี่เป็นแบบนี้นะครับผมมาครับผม skill ที่สามนะครับรอบนี้ผลนี้นะครับมีทั้งหมดแค่สี่ skill นะฮะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะก็ว่าอยู่ทำไม skill Z ถึงแพงนะครับตั้ง หนึ่งพัน เลยอ่ะโคตรแพง เสร็จยังวะ ตาย เดี๋ยวดี อืมอยากพักแล้วเนี่ยขาดแค่ผลเดียวเองเหลือบอส ตัวเดียวโอเค ว้าพันเลยเหรอโอ้โคตรแพง skill C เป็นไงครับ ตูม แค่นี้แหละไปไปกันต่อครับ wave สุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายแล้วด้วย มา อุ้ยทำไมมันแรงจังวะ นี่ไงโดนเข้าไปไม่รู้ว่ารอบนี้เสียเท่าไหร่นะครับน่าจะ ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย หรือเปล่าหรือ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ วะไม่อยากจ่ายเลยเว้ยรอบนี้โอ้ แปดพัน โอ้โห โอ้โคตรแพงเลย แปดพัน skill ก็เป็นประมาณนี้ครับกระทืบพื้น ทุบพื้นนะครับแบบนี้เลยมีแค่นี้แหละไม่มีอะไร อ๋อทุบพื้นเรียกสึนามิสี่ทางโอเคผมลืมผมลืมมันคือ skill V นี่หว่าผล spider ผมทำยังวะผลเกิดรอบที่สองละลงดันจนแบบสองชั่วโมงนะครับจะสุ่มผลก่อนแล้วกันนะครับเผื่อได้ของดี มาสุ่มเลย spider ไหม ผล shop ครับอัปเดตที่กำลังมาถึงนี้นะครับโดนปรับใหม่กันเป็นผล blade ไปแล้วนะครับถือว่าเท่มาก เอาแล้วผมกินทำไมโทษทีครับกดผิดไปแล้วเนี่ยไปใช้ผล spider นะครับ อ่ายังไม่ทำนะครับสักอันเลยไม่มีสัก skill เลยโอ้โห mastery ก็ไม่ครบครับขาด skill V โอเคครับมาดันแรกครับ wave แรกใช้ผลพระไปก่อนครับ wave ต่อไปใช้ไม่ได้ละเดี๋ยวจะมาต้องกินผลเดียวเท่านั้นนะฮะเปลี่ยนผลไม่ได้ด้วยผลมีน้อยถูกป่าวะเนี่ยทำไมมันเหมือนแบบดันผลสั่นเลยน่าจะถูกแล้วนะครับ ดันนี้บอสถึกนะครับน่าจะจบยากอยู่ เรียบร้อยครับผม wave แรก ยิงอืมอุ้ยแรงว่ะจับทุบ เออ โคตรแรงแรงจริงโอเค wave สองแล้วนะครับอันนี้คืออะไรอะ โรงงานที่พังใช่ไหม อุ้ยเสียงอะไรวะ ผลได้มา wave สามมีผลได้มาด้วย อืม ไม่ไง มาครับ wave ที่สี่นะฮะ ตายไหมไม่ตายด้วยโคตรอึดอะทำไมมอนมันอึดจังวะ wave นี้โคตรอึดอะเหลือ wave สุดท้ายแล้วครับมันมีบันไดเหรอวะ ถ้าผมจำไม่ผิดตอนแรกไม่มีนี่หว่าหรือมีอยู่แล้วนะครับไม่แน่ใจลืมเหมือนกันโอ้บอสมาแล้วเหรอจะเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนผลได้ก่อนผล spider ที่จริงมันกลายเป็นผลแมงมุมไปแล้วนะครับแต่ผมยังเรียกผลได้อยู่เพราะว่ามันเรียกง่ายไงยังไม่ตายหรอเรียบร้อย อ่ะ wave แรกเสร็จแล้วครับโอ้ใช้เวลาเจ็ดนาที ถือว่าไวอยู่นะทำไปเล่นไปอู้รอบนี้แปดร้อย แพงอยู่ดีแหละใน skill เป็นไง ฟันรัวไปครับเดี๋ยวเราไปเจอกัน wave สุดท้ายโอ้ยอัดไม่ทันโอเคครับอันนี้เป็น skill ที่สองนะครับ skill X หรือว่า skill F วะน่าจะ F แหละผมคิดว่านะเอาไว้บินนะครับ F จริงด้วยโอ้โห สองพันห้าร้อย โหนใหญ่ เอาตกก่อนนะเว้ยโอ้ยรีช้าเกินโอเคไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปต่อกันเลยนะครับดันที่สามนะครับ skill ที่สามนั่นเอง ใช่ป่าวะน่าจะใช่แหละ ลืมเลยนะครับลงนานเกินลงแบบจนหลอนหมดแล้วเนี่ยเรียบร้อยเอาอย่างนี้มาขาดตัวหนึ่ง อ่ะเรียบร้อยของจริง มาเดี๋ยวเราเนี่ยซื้อเลย สามพันห้าร้อย skill X ไหนดูดิเป็นไง อ๋อเป็นแบบนี้เป็นกรงนกป่ะเดี๋ยวเราเนี่ยลงต่อเลยครับเหลืออีกสอง skill นะ โอเคเรียบร้อยครับผมกี่วะ สี่พันห้าร้อย โอเค อุ้ยนอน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 โคตรน่าเกลียดอะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเจอกัน skill สุดท้ายเลยนะครับในที่สุดนะครับมาถึงละ wave สุดท้ายแล้วก็ดันสุดท้ายของเรานะครับผมเรียบร้อย กว่าจะจบนะครับ แค่สี่ผลน่ะใช้เวลาไปเกือบสามชั่วโมงนะครับจริงๆมันก็น่าจะถึงแหละเนื่องจากโรงงานหรือว่าไอ้โจรสลัดโลกสามเนี่ยมันเกิดไปประมาณสองรอบสามรอบได้แล้วนะครับโอเคได้ skill มาแล้วเป็น skill V นะฮะแต่ว่าผมไม่มี skill นะแต่ทุกคนเนี่ยก็เคยเห็นไปจนหมดแล้วนะฮะว่ามันเป็น skill ยังไงนะถือว่าในวันนี้นะครับก็ได้ทำผลตื่นไปจนครบหมดทุกผลแล้วนะครับเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงนะครับวันที่ต้องมานั่งทำผลตื่นให้ครบแต่ก็นั่นแหละนะครับมันไม่มีอะไรให้ทำจริงๆนะฮะจนกว่ามันจะอัปเดตในวันอาทิตย์นี้ยังไงก็คลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์ด้วยนะครับสักคนละทีนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันใหม่นะครับในอัปเดตหน้านะฮะสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม